ระบบศัลยแพทย์ในยุคสิ้นโลก ตอนที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เอ่อ สถานการณ์ตึงเครียดสุดๆเลย กู้จุนนี่ตากลายเป็นสีเลือดแล้วอะ
ใช่ใช่พวกหน่วยนักล่าอสูรเห็นแล้วแบบหวาดกลัวกันหมดเลยนะ
เกือบจะเข้าไปห้ามแล้ว แต่เสี่ยบ้าบอกหยุดก่อน พอดีกับที่แท่นบูชามันเริ่มทำงานไง ปล่อยพลังงานแปลกๆออกมา กดดันจนทุกคนแบบอ่อนแรงไปหมด
โหเปิดมาก็หนักเลย แล้วก็เออจุดพลิกผันแรกก็มาถึงเร็วมาก ชายชุดแดงของไล่เฉิงอะโพล่งออกมาเลย
ว่าไงนะ
บอกว่ากู้จุ้นหรือบุตรแห่งความโชคร้ายที่อยู่ในร่างน่ะไม่ใช่เทพที่พวกฉันบูชาหรอกนะ แต่เป็นแค่ภาชนะ
ภาชนะ
ใช่ เป็นแค่ภาชนะสำหรับพิธีกรรม คือเป้าหมายจริงๆของไล่เฉิงไม่ใช่การบูชาเลย แต่การควบคุมพลังนั่นต่างหาก โอ้โห เปิดความจริงมาแบบนี้เลย
โอ้โห พอเฉลยแบบนี้ กู้จุ้นที่สติยังพอมีอยู่บ้างนี่ เก็ตเลยดิ
ใช่ใช่ เหมือนจิ๊กซอว์ต่อติด
อ๋อ ที่ค่า S มันลดลงเยอะๆ ก็เพราะงี้เอง ต้องการให้จิตใจอ่อนแอเป็นภาชนะเปล่า
เพลงสวดนั้นก็ไม่ใช่สวดบูชาเทพเลย แต่เป็นเหมือน เอ่อ คู่มือสร้างภาชนะทำนองแม่สู่ลูกอะไรแบบนั้น
ๆ แล้วนิมิตเก่าๆ ที่เคยเห็นเรื่องวิญญาณต่างดาวมายึดร่างคน ชัดเลย ไล่เฉิงวางแผนเลี้ยงดูมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะ โหโคตรหักหลังอะ
แน่นอน กู้จุนรับไม่ได้อยู่แล้ว ใครจะไปยอมตายเพื่อเป้าหมายคนอื่นง่ายๆใช่ปะในใจก็นึกถึงเพื่อนนึกถึงทีม
แต่พลังในร่างมันก็ปั่นป่วนด้วยนี่
ใช่ บุตรแห่งความโชคร้ายในร่างก็คลั่งเหมือนกัน คือแบบขัดแย้งกันสุดๆ ทั้งข้างนอกข้างในเลย กดดันมาก
แต่แล้วก็มีจุดเปลี่ยนจนได้ กูจุนเหมือนเอ่อคว้ามีดผ่าตัดคาร์ลอตขึ้นมาตามสัญชาตญาณ แล้วก็ปึ้ง เกิดนิมิต
นิมิตนี้สำคัญมาก
พาไปเห็นความทรงจำของเฟร็ดแลนดอนที่สถาบันคาร์ลอตในต่างโลกเลย แลนดอนตอนนั้นกำลังสิ้นหวังสุดๆ กับมหันตภัย จนแบบจะเชือดคอตัวเองอยู่แล้ว
โห dark มาก
แต่ก่อนตายอ่ะ มีเงาเก้าร่างโผล่มายื่นข้อเสนอที่นั่งปีศาจให้ แล้วก็ตั้งชื่อให้ว่าบุตรแห่งเหล็กกล้า
แล้วแลนดอนก็รับ
รับ เพราะอยากรู้ความจริงเบื้องหลังเรื่องทั้งหมดไง
อืม นิมิตนี้คือ turning point ของจริงเลยนะ มันไม่ใช่แค่ดึงสติกู้วิ่งกลับมา แต่มันทำให้เขาสัมผัสได้ถึงอีกตัวตนของแลนดอน
บุตรแห่งเหล็กกล้า
ใช่ ซึ่งเป็นพลังด้านตรงกันข้ามกับบุตรแห่งความโชคร้ายเลย มันเข้ามาช่วยคานอำนาจกัน เกิดเป็นสมดุลเอ่อชั่วคราวในร่าง แถมยังได้ความรู้เรื่องคาถาต่างโลกมาด้วย
ตรงนี้แหละที่เปิดปมชัดแหละว่า แลนดอนนี่มันซับซ้อนจริงๆ มีทั้งด้านสว่างด้านมืด
แล้วพลังก็มหาศาลทั้งคู่ด้วย
พอกู้จะวิ่งคุมร่างได้ปุ๊บ ก็เอาคืนเลย เผชิญหน้าพวกสาวกไล่เฉิง ใช้คาถาที่เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆ เสกใส่ต้นไทรแถวนั้นน่ะ
จนบิดเบี้ยวเลยเหรอ
บิดเบี้ยวผิดรูปไปหมดเลย พวกหมาป่ากลายพันธุ์ที่ดุดุนี่ กลัวจนวิ่งหนี